การนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะการอ่านคล่อง เขียนคล่อง โดยใช้ชุดการเรียนรู้ด้วยตนเองสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 4 นายกิตติกร บุญคต ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาล 1 บ้านในเมือง ในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวัน การพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนของนักเรียนจำเป็นต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงนี้ การอ่านและการเขียนเป็นทักษะพื้นฐานที่มีความสำคัญต่อการเรียนการสื่อสาร ซึ่งเป็นพื้นฐานในการพัฒนาทักษะอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่างไรก็ตาม ปัญหาการอ่านและเขียนที่ไม่คล่องแคล่วในเด็ก ป.4 มีสาเหตุจากหลายปัจจัย เช่น การสอนที่ยังไม่ตรงกับความต้องการของแต่ละบุคคล การขาดสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ดังนั้น การนำเทคโนโลยีและสื่อการเรียนรู้แบบ interactive มาใช้ในการเรียนการสอน จะช่วยให้นักเรียนสามารถพัฒนาทักษะเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาชุดการเรียนรู้ด้วยตนเองแบบ interactive มีความสำคัญอย่างยิ่งในการส่งเสริมทักษะการอ่านการเขียนของนักเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่นักเรียนต้องแก้ไขปัญหาด้านการเรียนรู้ด้วยตนเอง ชุดการเรียนรู้แบบนี้จะช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามจังหวะของตนเอง มีความยืดหยุ่นในการเลือกเนื้อหา และรูปแบบการเรียนที่เหมาะสมกับตนเอง และสามารถสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ผ่านสื่อที่น่าสนใจและมีส่วนร่วม การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน ไม่เพียงแต่ช่วยให้นักเรียนมีความสามารถทางภาษาไทยที่ดีขึ้น แต่ยังเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 อีกด้วย เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว จึงได้จัดสร้างชุดการเรียนรู้ด้วยตนเองแบบ interactive มาใช้ในการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนของนักเรียนชั้นป.4 โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน ประเมินความสามารถในการอ่านและเขียนของแต่ละคนเพื่อวางแผนการเรียนรู้ที่เหมาะสม 2. การออกแบบชุดเรียน สร้างชุดเรียนที่น่าสนใจที่มีความหลากหลาย เช่น เกม ปริศนา และแบบฝึกหัดต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนอยากเรียนรู้ 3. นำเสนอเนื้อหา นำเสนอเนื้อหาในรูปแบบที่เข้าใจง่าย มีภาพประกอบและเสียงประกอบ เพื่อช่วยให้เด็กจดจำได้ดีขึ้น 4. ให้เด็กได้ฝึกปฏิบัติ สร้างโอกาสให้เด็กได้ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ฝึกทำแบบฝึกหัดอย่างสม่ำเสมอ 5. ติดตามผล ประเมินผลการเรียนรู้ของเด็กอย่างสม่ำเสมอ เพื่อปรับปรุงชุดการเรียนให้ดียิ่งขึ้น ผลที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอน 1. พัฒนาทักษะในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ครูผู้สอนจะมีโอกาสเรียนรู้และพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีและสื่อดิจิทัล เพื่อสร้างสรรค์กิจกรรมการเรียนการสอนที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น 2. เสริมสร้างความมั่นใจในการออกแบบและพัฒนานวัตกรรมการสอน การมีส่วนร่วมในการสร้างชุดการเรียนรู้ด้วยตนเองแบบ Interactive จะช่วยให้ครูผู้สอนมีความมั่นใจในการออกแบบ และพัฒนานวัตกรรมที่สามารถตอบสนองความต้องการของนักเรียนได้จริง และสามารถนำแนวคิดนี้ไปประยุกต์ใช้กับการสอนในวิชาอื่น ๆ ได้ 3. เพิ่มโอกาสในการประเมินผลและปรับปรุงการสอน การใช้นวัตกรรมในการสอนทำให้ครูสามารถประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างเป็นระบบ และมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการปรับปรุงกระบวนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน 1. ได้พัฒนาทักษะการอ่านคล่องเขียนคล่อง ผู้เรียนมีทักษะในการอ่านและการเขียนที่ดีขึ้นผ่านการใช้ชุดการเรียนรู้ด้วยตนเองแบบ Interactive ซึ่งช่วยให้ผู้เรียนสามารถฝึกฝนและพัฒนาทักษะเหล่านี้ได้อย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ 2. เสริมสร้างความมั่นใจในการแก้ปัญหาและคิดวิเคราะห์ กิจกรรมและแบบฝึกหัดที่ท้าทายจะช่วยให้ผู้เรียนได้ฝึกการคิดวิเคราะห์ และการแก้ไขปัญหา ซึ่งจะเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ทั้งในชีวิตการเรียนและชีวิตประจำวัน 3. เสริมแรงจูงใจและความสนใจในการเรียน สื่อการเรียนรู้ที่น่าสนใจจะมีปฏิสัมพันธ์สูง จะช่วยกระตุ้นความสนใจและเพิ่มแรงจูงใจในการเรียนรู้ของผู้เรียนทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้มากขึ้น และมีความสุขในการเรียนรู้ ซึ่งจะนำไปสู่ผลการเรียนรู้ที่ดียิ่งขึ้น